ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเนาะ ดอกไม้ก็โอ้ย สวยงามสะพรึงสะพรัง สาลีนะคะ กกสาลีก็ขึ้น ดอกไม้ก็ขึ้น ดอกลิลลี่นี่ไม่รู้ว่าลิลลี่อะไรเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะคะ สไตล์ของหวึ่งเอง วันนี้อากาศก็ร้อนเนาะ แต่ดูท้องฟ้าอะไรแบบอึมครึมอึมครึม แต่มันก็ยังร้อนไหมพี่น้อง แดดหมกเต่าเนาะเขาเอิ้นว่า บ้านข้อยเอิ้นแดดหมกเต่า แต่จะไม่ได้เอาเต่าไปหมกนะคะพี่น้อง <laughs> คือก็จะมาตัดหญ้าเนาะ เพราะว่าหญ้าก็ขึ้นหลายหลาย ก็เลยแบบใกล้จะฮอดยามร้อนแล้วเนาะ คืออีกเดือนหน้านี่ก็เป็น holiday เลยเด้เนาะพี่น้อง จะเป็นเดือน 12 เนาะ เดือน 12 เดือน December ก็จะเป็นหน้าร้อนที่ประเทศ Australia เนาะ หวึ่งก็เลยแบบอยากให้แบบสีผิวแทนๆหน่อย <laughs> ถ้ายามร้อนมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ หวึ่งก็จะแบบตัวออกแทนมากนะคะทุกคน แทนจนบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าสาวแหล่เนาะ หรือว่าสาวดำ <laughs> ก็เลยแบบแดดมันแบบแดดมันจะแดด แต่มันแดดบ่ไหม้แหมพี่น้อง มันจะแดดแบบแดดหมกเต่า มันจะแบบฮ้อน ฮ้อนแต่แบบฮ้อนแต่แบบอ้าวๆเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบหวึ่งก็เลยแบบขอโทษนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเห็นและแบบเหมือนว่าจะใส่เสื้อผ้าไม่สุภาพนะคะ บ่สุภาพในการนุ่งเครื่องก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> เพราะว่านี่คือเป็นการทำงานและก็จะเอาสีแทนไปด้วย <laughs> แล้วก็สิเอาสีแทนไปนำเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบสิเฮ็ดแบบใดให้คลิป มีคลิปอีกเนาะ <laughs> นี่คือชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ที่อยู่บ่ได้อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบบางทีอาจจะสายตาของคนอื่นที่แนมเบิ่งจากบ้านเฮาก็สิแบบว่าบ่สุภาพในการนุ่งเครื่อง ทำคลิปอิหยังเนาะ แบบนี้เนาะ แต่กะมันก็เป็นการแบบทางหวึ่ง <laughs> คือแบบหวึ่งได้ผลประโยชน์เนาะ <laughs> คือหนึ่งมาคือเวียกงานกะเสร็จไป สองมาก็ได้ออกกำลังกายเนาะ สามมาสีผิว <laughs> สีผิวของหวึ่งมันก็สิแบบบ่ได้แบบ ບໍ່ໄດ້ແບບມີຈຸດແບບດ່າງດຳ ແບບວ່າບ່ອນໜຶ່ງດຳ ບ່ອນໜຶ່ງເຫຼືອງ ບ່ອນໜຶ່ງແບບຂາວແບບນີ້ເນາະ. <laughs> ກໍເລີຍແບບເປັນວິທີການຂອງການເອົາສີຜິວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢ່າຄິດໄປທາງອື່ນເດີວ່ານຸ່ງເຄື່ອງບໍ່ສຸພາບອີ່ຫຍັງເນາະ. <laughs> ຄືແບບຢາກໃຫ້ວຽກມັນແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແບບ ກໍເລີຍວ່າເອົາແບບນີ້ແຫຼະ. <laughs> ຄລິບກໍໄດ້ລົງເດີ ຄລິບກໍໄດ້ລົງອີກເນາະ. <laughs> ແຖມຍັງວຽກຫຼັງບ້ານກໍໄດ້ອີກ ແຖມຍັງສີກໍໄດ້ອີກ. ແຕ່ວ່າກະຫຼັງຈາກແລ້ວນີ້ກະຕ້ອງໄປເຕີມສີ ເຂົາເອີ້ນວ່າສີແບບທີ່ເຮົາຊື້ມາໃຊ້ເອງຢູ່ບ້ານນະພີ່ນ້ອງ ຄືວ່າແບບເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຮ້ານເອົາສີແບບໄປເສຍເງິນອີ່ຫຍັງເນາະ. ເພາະວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດນີ້ ຄວາມມີສະເໜ່ເນາະ ຄວາມມີສະເໜ່ຂອງຜູ້ຍິງທີ່ແບບ ເວລາເຂົາເຫັນແບບຜູ້ສາວສີຜົມສີທອງເນາະ ແລະ ຜິວແທນນີ້ແບບເປັນຫຍັງທີ່ແບບຄົນຕ່າງປະເທດນີ້ແບບມັກແຮງນະພີ່ນ້ອງ. ຄືແບບເຂົານີ້ແບບຫຼົງໄຫຼໃນສີ ແບບໃນສີຜິວສີຫຍັງເນາະ. ຄືແບບ ຄືຄົນບ້ານເຮົາແບບນີ້ນະ ຄິດວ່າຕົວເອງເປັນສີແບບດຳຫຍັງແບບນີ້ເນາະ ເຮົາກໍໄປເອົາສີແບບວ່າຢາກໄດ້ສີແບບອອກແບບເຫຼືອງໆ ໂທນແບບເຫຼືອງໆ ຂາວໆ ແບບນີ້ເນາະ. ແຕ່ຕ່າງປະເທດເຂົາຈະເອົາອອກແບບສີແທນໆ ແບບສີແບບສີນ້ຳຕານແບບນີ້ເນາະ ເຂົາຈະມັກແບບສີນ້ຳຕານ ສີນ້ຳເຜິ້ງແບບນີ້ນະ ເຂົາຈະມັກຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ. ຄື <laughs> ຫວຶງກໍເລີຍແບບເນາະ ມາຢູ່ຖືກປະເທດແລ້ວ <laughs> ຢາກພະຍາຍາມແບບຢາກຂາວ ແບບພະຍາຍາມຢາກຂາວມາແບບຫຼາຍໆປີນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນບໍ່ຂາວໃຫ້ແໝ. ມາຢູ່ຕ່າງປະເທດຈົນແບບເກືອບຊິແບບ 20 ປີເລີຍເນາະ ແບບສີນີ້ຍັງບໍ່ຂາວໃຫ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍແບບບໍ່ຂາວແລ້ວ ແລ້ວກໍເອົາແບບສີດຳ ສີແທນ ສີຂຽວໄປເລີຍແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຂອບຄຸນມາກນະຄະ ຂອບຄຸນພີ່ໆເພື່ອນໆ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈນ້ອງໆເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບຫວຶງ BK Channel ຂອບຄຸນມາກນະຄະ. Thank you everybody to watching my video. <laughs> This is the way that I do the some of the exercise, and today in Australia is a bit quite warm, but it's not hot, and the sun is, it's not sunshine, but it still have like a humid in the air. And this is the way that I do the mowing to get some exercise and to get some my tanning done <laughs> at the same time.
ขอบคุณมากนะคะ Thanks everybody. See you next clip video. เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหวึ่ง BK Channel ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ไปดูรอบๆเนาะ รอบๆว่าสวนหวึ่งตอนนี้คือแบบมันสวยงามหลายพี่น้องแบบโอ้ยสวยงามมากนะคะ My garden at the moment is so beautiful, full of color, full of vegetable at my backyard. This is my life. This is หวึ่ง BK. นี่ก็คือชีวิตของหวึ่งนะคะ ท้ายอาทิตย์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเราก็ต้องแบบความรักเนาะ คือแบบหวึ่งชอบทำสวนมากนะคะทุกคน คือถ้าหวึ่งอยู่กับสวน อยู่กับดอกไม้ อยู่กับผักนี่คือแบบไม่กินข้าวก็ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจหวึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thanks again. Bye bye.
It's another day, I'm back on my feet, so I win again.
ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ดอกไม้ โอ้ย ช่วงนี้ดอกไม้สวยงามอยู่หลังบ้านนะ เอาให้ดูนะคะ คือไม่ต้องไปสวนดอกไม้เนาะช่วงนี้ นั่งอยู่หลังบ้านก็โอ้ย ได้ชมดอกไม้สวยๆละ พิเศษคือดอกกุหลาบนี่นะคะเนาะทุกคน คือแบบโอ้ย เห็นไหม ก้านเดียวนะคะ คือแบบสวยงาม สวยมาก สวยงาม อยู่ด้านล่างนะคะ ดอกนี้ ดอกพิทูเนียเนาะ พิทูเนียกำลังแตกนะพี่น้อง งามๆ อันนี้คือหวึ่งปลูกสีขาวอ้อมไปเลยเนาะ สีขาวอ้อมไปตรงนั้นเนาะ แต่ดอกตัวนี้นะพี่น้อง โอ้ย เห็นไหม งามบ่ งามหลาย ผักกาด ผักสลัดขึ้นหมดแล้ว <laughs> ผักกาดกับผักสลัดนั่นนะพี่น้อง แล้วก็มาทางนี้เนาะ มาทางนี้กับกก ผักกกหญ้าก็ขึ้นแหละ
อันนี้กกดาเลียเนาะ กำลังขึ้นนะพี่น้อง อันนี้เห็นบ่ มักดอกไม้นี่นะ สีมันแบบ มันจะแบบ มีสีม่วง สีอิฐ และมีสีขาวได้จั่งใดอยู่ปลายมันนะ โอ้ยเนาะ ดอกไม้ก็ได้ งามงาม โอ้ย กกหมากถั่วก็ขึ้น <laughs> ขึ้นงามคักนะพี่น้อง โอ้ย ปีนี้ยังบ่เห็นหยังมากินเด้อ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ดอกไม้ก็กำลังขึ้นหลายเด้ ผมก็อยากสีทองนะคะ <laughs> ตัวก็อยากสีแทนเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ